เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda Accord ครับ รถปี ศูนย์สอง เครื่องดีเกียร์ดีครับ อดีตรถหรู วี ไอ พี เลย เบาะปรับไฟฟ้าด้วย ขายด่วนๆเลยนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยไปขี่กันหล่อเลยครับ รถหรู วี ไอ พี เบาะปรับไฟฟ้า สีสันสวยงาม เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างนิ่มแน่น แอร์เย็นเจี๊ยบ สีสันอาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ สีเดิมๆ ห้องเครื่องเดิมสะอาด สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีสวยๆมาให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งคนนั่งคนขับเลย แผงสวิตช์แผงคอนโซลปรับลายไม้ เบาะหนังสภาพดี ไม่ขาดนะครับ อาจจะมียับบ้างครับ เข้าคาแคร์หน่อยก็สวยนิ่งเหมือนใหม่ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ หน้าเดิมหลังเดิม เบาะสะอาดทั้งหน้าทั้งหลัง สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้ตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ